ผมถ่ายคลิปนี้เมื่อวันที่เก้านะครับ ต้นเดือนนี้เองครับ วันนี้วันที่สามสิบนะครับ เมื่อวันที่เก้าเดือนที่แล้วนะครับ ใบยังเป็นใบเพสลาดยังเป็น เหลืองอ่อนอยู่นะครับ ยังเป็นใบเหลืองๆอยู่เลย นี่นะครับ ผมถ่ายให้ดูผมถ่ายคลิปนี้เมื่อ วันที่เก้านะครับ คลิปที่ผมใช้เป็นแบ็คกราวด์ความรู้ได้หลายเรื่องในคลิปของผมนะครับ มาวันนี้นะครับ วันที่สามสิบนะครับ วันที่สามสิบเดือนเดียวกันนะครับ ห่างกันประมาณยี่สิบวันนะครับ ทุเรียนแม้ จะใบเพสลาดยังไม่เขียวเข้มเลยนะครับ ยังไม่เขียวดีเลย ยอดทุเรียนผมมาแล้วนะครับ ยอดใหม่มาแล้วครับ นิดนึงนะครับที่ใบทุเรียนดู ดูไม่ค่อยเขียวนะครับ อันนี้คือธรรมชาติของใบเพสลาดนะครับ ต่างกันกับทุเรียนใบเหลืองนะครับ ถ้าทุเรียนใบเหลือง เขาจะเหลืองที่ขอบและเหลืองที่ปลายใบนะครับ เหลืองที่ขอบด้านนอกเป็นหลักนะครับ แต่อันนี้เขาเหลืองที่แกนใบนะครับ จะมีเป็นเหลืองที่แกนใบ ไม่เชิงกับเหลืองครับ จริงๆแล้วเขายังไม่เขียวนะครับ เขายังไม่เขียว เป็นระยะใบเพสลาดนะครับ นานไปเขาก็จะเขียวเข้มขึ้นมาเองนะครับ เพื่อนๆบางคนก็ตกใจนะครับ ว่าทุเรียนใบเหลืองใบเหลือง ก็หายาเคมีอะไรมาฉีดเยอะแยะมากมายนะครับ ก็ช่วยได้นะครับ อาหารธาตุอาหารรองเสริมก็ช่วยได้ครับ แต่แต่ว่าผมปล่อยไปนะครับที่สวน ผมคุยกับเพื่อนๆนิดนึงนะครับ มีเพื่อนๆหลายคน ถามเรื่อง ยาชื่อยาเคมี หรือว่าร้านยาที่ผมทำคลิปไปได้หลายเรื่องนะครับ ผมขออธิบายนิดนึงนะครับว่า คลิปที่ให้ความรู้นะครับ ผมจะพูดเรื่องอย่างเช่นคลิปหน้าหนาวนะครับ เข้าหน้าหนาวถ้าเกิดอากาศต่ำกว่า สิบห้า องศา สิบหก องศานะครับ จำเป็นต้องฉีดทางใบนะครับ แมกนีเซียมสังกะสีต่างๆนะครับ แต่ว่าตัวผมเองไม่ได้ฉีดนะครับ มันเป็นคลิปความรู้นะครับ เป็นเรื่อง ทั่วไปที่ ต้องรู้เกี่ยวกับต้นทุเรียนนะครับ ผมก็ให้เป็นคลิปความรู้นะครับ แต่ตัวผมเองไม่ฉีดนะครับ แม้จะหนาวก็ตามนะครับ เพราะว่าผมเตรียมตัวพร้อมนะครับ ก่อนเข้าหน้าหนาวผมก็ให้ปุ๋ยอินทรีย์ตลอดนะครับ แล้วก็คุมโคนแล้วก็ ดูใบนะครับ ผมดูใบดูใบได้ดูใบเป็นนะครับ ผมดูใบเป็นตลอดนะครับ ผม ผมดูตลอด ผมรู้ว่าเขาขาดหรือไม่ขาดสิ่งใดนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าขาดนิดๆหน่อยๆหรือว่ามีผลกระทบนี่ครับ เปลือกของอ่าปีทุเรียนนะครับดำๆเนี่ยนะครับ เห็นไหมครับ ที่ผมพูดนะครับ ก่อนเขาจะออกมาเป็นปีตั้งปีแบบนี้นะครับเขาจะมีเปลือกดำๆนั่นแหละครับ เยอะเลยครับ มันจะร่วงๆบางเพื่อนบางคนก็จะตกใจนะครับ เริ่มยอดมาแล้วนะครับแหมไม่เขียวดีนะครับ ผมพอใจกับ ทุเรียนผมนะครับดู บางคนอาจจะโวยวายแล้ว คือยอดมันโดนหนอนกินเยอะมาก ที่สวนนี่หนอนเยอะกว่าเพี้ยนะครับดูยอดที่มันดำๆนะครับฝนตกหนักมาสี่วันนะครับฝนตกหนักมา สามสี่ วันไม่ค่อยมีแดดนะครับนี่ก็ไม่มีแดดนะครับที่ถ่ายคลิปอยู่นี่สายแล้วครับจะเที่ยงอยู่แล้วนะครับไม่มีแดด ฟ้าปิดนะครับ นี่ ไข่หนอนครับ มันจะเป็นแมงอะไรสักอย่างนี่แหละครับ มันก่อนก่อนจะเป็นแมงที่บินได้มันก็เป็นหนอนก่อนนะครับ เขาไข่ไว้ก็พอดีแหละครับยอดมาก็กินครับผมเดินสำรวจผมก็เก็บผมไม่วิตกวิจารณ์อะไรกับที่หนอนกินนิดๆหน่อยๆนะครับปล่อยเข้าไปครับ ผมกลับชอบด้วยซ้ำไปนะครับกับ ยอดทุเรียนที่ โดนเพี้ยหรือว่าหนอนกินบ้างนะครับ ใบเขาจะได้ไม่หนานะครับใบไม่จะไม่ทึบตอนนี้ผมก็เริ่มเป็นกังวลเรื่องลำต้นแล้วนะครับผมมาตรวจที่ลำต้นหลายๆต้นนะครับ มีแผล ผมว่าฟิวซาเรียมนะครับ มันไม่มีน้ำเยิ้มๆมันเป็น แห้งๆแล้วก็ เปลือกของทุเรียนมันจะเป็นเส้นๆตามแผลนะครับ ผมว่าน่าจะฟิวซาเรียม ฝนเยอะแล้วครับช่วงนี้ครับ ผมใช้ปุ๋ยอินทรีย์ ป้องกันในหลายเรื่องนะครับทั้งเรื่องการจะเข้านอกหนาวนะครับ จะนอกหนาวก็คือในปุ๋ยอินทรีย์เขาก็มีแมกนีเซียมแคลเซียมสังกะสีครบแล้วครับ ใส่ให้เขาตอนตั้งแต่ตอนที่เขากินได้นะครับดูท่าทีหน้าหนาวว่ามันจะหนาวมากหนาวน้อยนะครับ ที่สวนผมนะครับอธิบายให้เพื่อนฟังนิดนึงนะครับมันเป็น ผมพยายามเข้าสู่ธรรมชาตินะครับเป็นเกษตรธรรมชาตินะครับ ผมว่าคิดไว้ว่าผมเริ่มไปแล้วล่ะครับผมจะไม่ใช้ปุ๋ยเคมีเลย ผมจะใช้แต่ปุ๋ยอินทรีย์นะครับผมจะเลิกใช้ปุ๋ยเคมีในสวนแต่ผมไม่แนะนำให้เพื่อนๆทำตามนะครับ ทุกท่านเลยนะครับผมไม่แนะนำให้ทำตามนะครับ ผมผมดูใบดูยอดทุเรียนได้นะครับผมพอดูได้ผมพอดูเป็นนะครับถ้าเกิดว่ามีความขาดที่รุนแรงผมจำเป็นต้องใช้นะครับ โดยเฉพาะทุเรียนนี่ครับระยะนี้โตกำลังโตกำลัง ใบหนากินปุ๋ยเยอะเลย ไนโตรเจนนี่ใช้เยอะมากเลยนะครับ ใช้เยอะมากนี่นี่เดี๋ยวดูตรงนี้นะครับ มันมีแมงตัวเล็กๆเจาะไปที่ผิวของทุเรียนผมนะครับ ผมว่าอีมิดาโกจีมันละลายเร็วผิดปกติช่วงนี้เพราะว่า ฝนตกเยอะนะครับฝนตกเยอะ น้ำขังนะครับน้ำขังตรงโคนต้นแถวๆนี้นะครับผมเดินดูมันเป็นเหลวๆนะครับเป็นแปดๆน้ำ ไอเหล่านี้นะครับที่มีหนอนมีตัวอะไรสักอย่างนะครับ ตัวเล็กๆเจาะลงไปผมคิดว่าเป็นมอดนะครับ เดี๋ยวทำคลิปนี้เสร็จผมจะมีดมาขูดนะครับ เอามีดมาขูด เปลือกเขาออก แล้วผมจะเอามันเป็นคล้ายๆสเปรย์กระป๋องสเปรย์ฉีดยุงนะครับ คล้ายๆกันแต่มันจะเขียนข้าง กระป๋องว่าสเปรย์โฟม กำจัดปลวกนะครับ ผมจะขูดผิวมันออกแล้วก็สเปรย์นั่นฉีดนะครับ แล้วแมงเหล่านั้นมันก็จะออกมานะครับ แล้วมันก็จะตายนะครับ ออกมาให้เราเห็นต่อหน้าเลยล่ะครับ สเปรย์คล้ายๆสเปรย์ฉีดยุงนะครับ แต่มันเขียนข้างขวดว่าสเปรย์โฟมกำจัดปลวกนะครับ ใช้ได้ครับ ใช้ได้ ผมไม่ฉีดทั้งสวนนะครับ ผมจะรักษาเป็นต้นๆไปนะครับ เพราะว่า ผมล็อต ทุเรียนสองปีของผมนี่มีแค่เจ็ดสิบต้นเองครับ ผมดูแลทั่วถึงอยู่ครับ ใบจะเป็นปูๆแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นสวนใหญ่เขาคงด่าเปิดเปิงแล้วล่ะครับ แต่ว่าผมผมก็ไม่ได้คิดอะไรมาก ไข่นอนเต็มเลยครับ ปล่อยไปครับ ปล่อยไปธรรมชาติ นี่แหละครับ ยอด ยอดที่มาก่อนเพื่อนก็จะโดนสภาพนี้แหละครับ หนอนครับ หนอนเยอะนะครับ ที่สวนหนอนเยอะมากกว่าเพี้ยอีกครับ พอได้อยู่ครับ ที่เป็นใบหงีงอนะครับ ที่ใบ ใบโคนนะครับ ที่หงีงอเกิดจากอ่าน็อก แต่นู้นนะครับน็อกสารจับใบนะครับ พร้อมกันกับทุเรียนเล็กครับ แม้แต่ต้นใหญ่ยังน็อกนะครับ ทุเรียนสองปียังน็อกนะครับ นั่นนะครับ ที่เป็นเป็นใบหยิกๆอะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดู แป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับ นี่ครับสองใบนี้เห็นไหมครับ ทางขวามือนะครับ ใบที่เป็นคลื่นๆแล้วก็ขอบใบเป็นเหลืองๆเนี่ยครับ ไม่รู้ท่านจะเห็นไหมนอตัวชี้เมาส์ก็ไม่รู้จะเห็นไหมนี่นะครับ นี่ครับสองใบนี้นะครับ นอกสารจับใบตั้งแต่โน้นนะครับ ยอดมาแล้วนะครับ ทุเรียนผมยอดมาแล้วประมาณ ไม่ทันจะใบแก่ดีเลยครับ ไม่ แทบจะไม่มีระยะใบตันเลยนะครับ ใบเพสลาดก็ยังยอดเดินอยู่ แล้วแป๊บเดียวก็มียอดใหม่ออกมาอีกแล้วครับ ทุเรียนผมถึงบอกว่า อยู่ที่ความสมบูรณ์นะครับ ความสมบูรณ์ของต้น ผมไม่ได้ฉีดอาหารเสริมใดๆนะครับ ธาตุรองเสริมเพื่อจะเร่งใบแก่ผมก็ไม่ได้ฉีดนะครับ ปุ๋ยเคมีที่จะใส่ใบแก่ เพื่อให้เขาเขียวเข้มอะไรผมก็ไม่ได้ใช้นะครับ ผมใช้ปุ๋ยอินทรีย์ทางดินอย่างเดียวครับ ค่อนข้างมั่นใจใน ระบบนิเวศนะครับ มีไส้เดือนมีหลายๆอย่างอยู่ที่โคนต้นนะครับ แล้วก็ ผมไม่ได้ใช้ยากำจัดเชื้อรานะครับ เป็นกุญแจเหมือนกันนะครับสำหรับผมนะครับ ทำให้จุลินทรีย์ในดินแถวๆนั้นไม่ ไม่ตายไม่ อะไรไปนะครับ หลายๆท่านก็ว่าเออใช่ดินดีมันก็ทำอะไรมันก็ง่าย ก็อาจจะมีส่วนนะครับ ผมก็ อาจจะมีส่วนแต่ว่าสวนแถวนี้ก็มีหลายสวนที่เป็นขีนแฮ แล้วก็ดินทรายขาวๆเลยนะครับ ผมไป ดูไปคุยกับเขามามันก็สวยนะ สวยด้วย สวยมากกว่าของผมด้วย เพราะว่าเขาฉีดยาเป็นประจำนะครับ ผมว่าขึ้นอยู่กับการดูแลรักษามากกว่านะครับ ที่เห็นใบที่ยังไม่เขียวนี่คือใบเพสลานะครับ นี่แหละคือใบเพสลาที่แท้จริงนะครับ ไม่ตกวิตกวิจารณ์นะครับ อันนี้คือหลงนะครับ ต้นทุเรียนต้นนี้หลงมาต้นเดียวนะครับ เพื่อนใบเขียวไปหมดแล้วนะครับ เพื่อนเข้าใบเพสลาไปหมดแล้วนะครับ แต่ว่าแตกยอดมาต้นเดียว ถ้าเห็นแบบนี้ท่านต้องหาสาเหตุให้เจอนะครับ ถ้าสวนท่าน ที่แต่ว่าสวนผมนี่ผมรู้แล้วว่าเขาเป็นอะไรนะครับ อันนี้มันเป็นที่ปลายที่ดินที่มีเป็นแหลมๆนะครับทำให้ ต้นทุเรียนหลายต้นอยู่รวมกันนะครับ แล้วก็ไม่ได้ระยะแถวนะครับ ปลูกตามร่องเท่าที่จะปลูกได้ มันมีต้นหนึ่งที่รากเน่านะครับ ไม่ได้รากเน่าถึงกับตายนะครับ ยังเขียวใบยังแตกยอดอยู่เลย แต่ผมว่า มัน ระยะห่างมันไม่ได้แล้วโตขึ้นมามันก็จะอันนี้กันผมเลยเอาออกต้นหนึ่งนะครับ แล้วไอ้รากเน่าที่ต้นนั้นก็มาติดต้นนี้นะครับ ผมเพิ่งเริ่มรักษานะครับ ทุเรียนที่ไม่แตกพร้อมเพื่อนมีสาเหตุนะครับ ค้นหาให้เจอนะครับ ต้นนี้ <laughs> ไม่รู้ตอนเด็กๆเขาเป็นยังไง โตขึ้นมารากเขาพันกันแบบนี้จะรอดไหมผมก็ไม่แน่ใจ อันนี้คือ ขวยไส้เดือนนะครับ ขี้ไส้เดือนนะครับ ผมดูแลเป็นพิเศษมากเลยนะครับ ตัวนี้ผมกลัว กลัวไฟท็อปลงตามซอกรากตรงนี้มากเลยครับ อันนี้กิ่งนะครับที่ตัดหนึ่งนิ้วนะครับ เขาจะร่วงหลุดไปแบบนี้เองนะครับ ถ้าถ้าตัดชิดนะครับ มันจะกินเข้ามาที่ผิวนะครับ กินเข้ามาที่ ลำต้นของทุเรียนนะครับ ใบอ่า แขนงผมยังไม่เอาออกนะครับ แขนงผมยังไม่เอาออกในช่วงนี้นะครับ เพราะว่าทุเรียนผมอ่าตอนน็อกสารจับใบนะครับ ใบเขาน้อยมากนะครับ ผมถึงไม่เอาออกนะครับ ต่างๆช่วยกัน แต่ว่าจริงแล้วเขาก็ไม่เขียวนะครับ ใบทุเรียนที่ไม่โดนแดดนะครับเขาไม่เขียวนะครับ จะเหลืองอยู่แบบนั้นแหละครับ เริ่มยอดเริ่มมาแล้วครับยอดเริ่มมา คลิปตัวนี้ผมจะให้ท่านดูนะครับมีใบทุเรียนใบหนึ่งที่ เป็นลายแดงกินนะครับ ผมเคยบอกวิธีดูลายแดงแล้วครับ เอามือลูบดูที่หลังใบนะครับเป็นหยาบๆต่างกันเยอะเลยครับเป็นหยาบๆเป็นกระด้างนะครับ คลิปตรงนี้แหละครับข้างหน้าเนี่ยครับเดี๋ยวผมจะให้ดูใบทุเรียนแม้จะไม่ไม่เขียวเข้มนะครับแม้จะเป็นใบที่เป็นกระด่างเป็นเหลืองบ้างอะไรบ้างนะครับ แต่ว่าใบที่สมบูรณ์หลังใบเขาจะเนียนนะครับ เนียนละเอียดเลยถ้าลูบดูท่านท่านจะรู้ครับ แต่ว่าผมไม่ได้วิตกวิจารณ์ผมไม่ได้ฉีดยากำจัดไรแดงอะไรนะครับ ผมก็แค่เด็ดใบนั้นไปทิ้งเองนะครับทั้งสวนนี้เจออยู่ใบเดียวนะครับ เจ็ดสิบต้นนี้เจออยู่ใบเดียวครับ น่าจะเป็นต้นนี้แหละครับ ป่าโลกๆนี้ถ้าเป็นทุเรียนส่วนใหญ่เขาคงด่าเปิดเปิงแล้วนะครับ แต่ผมว่าไม่รู้เดี๋ยวผมชอบหญ้านะครับ ผมว่าดูแลง่ายมาก ทุเรียนที่มีป่าหญ้าดูแลง่ายนะครับ มันเรื่องของแม้จะเป็นหน้าฝนนะครับบ้านเราประเทศไทย วันไหนที่แดดออกก็แดดบรรลัยนะครับ โคนต้นนี้คือรากฟูๆนี้ ไม่ได้นะครับโดนแดดไม่ได้ รากเขาร้อนร้อนแล้วมันจะยุบ ยุบแล้วมันจะออกอาการทางใบเลยนะครับ เรื่องปุ๋ยอินทรีย์อย่างเดียวไม่ใช้เคมีเนี่ยผม พูดอีกครั้งนะครับยังไม่ให้อยากให้เพื่อนๆทำตามนะครับ ให้ผมหาข้อมูลแล้วก็ ทดลองก่อนนะครับ ไนโตรเจนจำเป็นมากนะครับสำหรับทุเรียนช่วงที่กำลังจะโตแบบนี้นะครับ แม้ท่านจะใส่ไนโตรเจนเยอะก็ตามนะครับสิบสอง สาม สามอะไรเป็นประจำก็ตามนะครับ ถ้าท่านเอาดินไปตรวจเนี่ยมีความเป็นไปได้นะครับว่า ดินจะขาดไนโตรเจนนะครับ เนื่องจากต้นต้นทุเรียนใช้ไนโตรเจนเยอะมากแล้วครับแล้วก็ระเหยไปกับแดดก็ได้ แล้วก็ ไปกับฝนนะครับซึมลงลึกไปกับฝนไหลไปกับฝนได้นะครับไนโตรเจน เป็นอะไรที่ต้นทุเรียนขาดง่ายมากนะครับ และใช้เป็นจำนวนเยอะมากนะครับ แม้ว่าจะเป็นระยะแตกยอดใหม่ก็ไนโตรเจนนะครับ เร่งใบเขียวใบเพสลาดยอดใหม่ เร่งใบ ยืดใบยาวใบใหญ่ก็ไนโตรเจนนะครับ ใช้ครับ ใช้ไนโตรเจนอย่าให้ขาดนะครับ แต่ว่าสวนผมนี่ก็คือ นี่ครับใบนี้นะครับ เอามือลูบหลังใบจะรู้เลยครับ หยาบแข็งกระด้างนะครับ ใบนี้ครับ ไรแดงกินนะครับ นี่ใบทุเรียนปกตินะครับแม้น่าจะเหลืองๆก็ตามแต่ข้างหลังกับใบใบเขาจะสวยเนียนนะครับ ใบสวยเนียน เอาไว้ให้ผมตกผลึกเรื่อง เรื่องอ่า ไม่ใช้ปุ๋ยอินทรีย์นะครับผมจะมาเล่าให้ฟังอีกทีนะครับ ผมจะมาเล่าให้ฟังอีกทีว่ามันเป็นยังไง มันดีไหมมันยังไงผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ เรื่องความรู้เรื่องต่างๆที่ผมให้ครบถ้วนนะครับ เรื่องยาเรื่องเคมีผมก็พอรู้นะครับ ถ้ามันหนักหนาสาหัสที่สวนผมผมก็สามารถซื้อมาใช้ได้นะครับแต่ว่า ตอนนี้ผมไม่ใช้ผมเพียงแต่ผมไม่ใช้เท่านั้นเองนะครับถ้าเพื่อนๆเห็นในคลิปแล้วผมพูดเรื่องสารเคมีอะไรเนี่ย ให้ท่านไปที่ร้านเคมีเกษตรเลยนะครับมีหลายยี่ห้อมีหลายอะไรเลยปรึกษาเขาเลยครับ เขาแนะนำยาหยิบยาให้ท่านได้นะครับ แต่ตัวผมเองผมไม่ใช้นะครับผมพยายาม จนถึงสี่ปีนะครับผมจะไป ตามสายธรรมชาตินี้จนถึงสี่ปีนะครับไม่รู้จะรอดไหม เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังอีกที มันเป็น สวนนี้ต่างเป็นสวนเรียนรู้นะครับเรียนสวนเรียนรู้สวน สร้างประสบการณ์ของผมนะครับเจ็ดสิบต้น ผมจะเก็บความรู้ต่างๆนะครับ ไปใช้กับสวนใหญ่ผมนะครับที่เป็นต้นเล็ก ไม่แน่วันนี้ผมอาจจะไปถ่ายสวนเล็กให้ท่านดูอีกทีนะครับ ท่านจะเห็นว่าไข่นอนเยอะมากนะครับ เยอะมากครับ หนอนเยอะกว่าเพี้ยละครับที่สวนผม คลองครับคลอง มาระยะนี้ทุเรียนโตขึ้นเร็วมากเลยนะครับทั้งลำต้นแล้วก็กิ่ง ในหน้าฝนเนี่ยนะครับ ผมพยายามเช็คลำต้นขูดประจำนะครับ เอาเล็กจิบเอาเล็กขูดประจำเลยมันมี เป็นแป้วๆเป็นวงๆผมก็เป็นห่วงนะครับช่วงนี้เรื่อง ฝนตกหนักมา สามสี่ วันแล้วนะครับ ไม่มีแดดด้วย โอเคครับคลิปนี้ต่างมาคุยเล่นกันนะครับแล้วก็ให้ท่านดู ทุเรียนนะครับ สามารถ แตกยอดใหม่ได้เร็วนะครับแม้ไม่ฉีด อาหารเสริมทางใบใดๆนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังนะครับขอบคุณทุกท่านที่ อยู่เป็นเพื่อนกันมานะครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ